สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโช๊คของทางร้านนะครับ เป็นโช๊ค YSS แท้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของ gfive นะครับ gfive Wave 110i นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะสินค้าด้านในให้ดูกันนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,550 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมพามาดูสินค้าด้านในนะครับ YSS G5 นะครับ ด้านในเป็นกระบอกสีดำครับ เห็นไหมกระบอกสีดำนะครับ แต่งขอบทองตรงนี้ครับ ตัวสปริงเนี่ยสามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับขึ้นปรับความสูงต่ำของสปริงได้นะครับ ตัวเชื่อมโช๊คข้างหลังนะครับ เป็นแบบนี้ครับ อ่ะนี่ครับ ก็ wave 110เนาะก็เป็นโช๊ค2คู่นะครับ เป็นโช๊คคู่ อ่ะให้ดูรายละเอียดสินค้าอีกทีนะครับ นี่ครับ ตัวกระบอกเนี่ยคือดีมากนะครับ รายละเอียดดีมากสวยมากนะครับ สลัก YSS ตรงนี้ด้วยนะครับ ใครที่ชอบโช๊คนุ่มๆนะครับ YSS เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีพอสมควรเลยนะครับ ด้านในกล่องจะมีแถมอะไรบ้างนะครับ ก็มีตัวสติกเกอร์ของ YSS นะครับ แล้วก็ตัวปรับสปริงโช๊คนะครับ 1 อันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับโช๊ค YSS G5 นะครับ รุ่น Wave 110i นะครับ ใครที่อยากได้นะครับ inbox มาที่ลิงก์ด้านล่างมาคุยกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ